คิดไปก็เป็นทุกข์ คิดอย่างไรให้ใจสงบ เคยไหม ที่นอนไม่หลับเพราะคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ เคยไหม ที่ทุกข์เพราะคิดเรื่องเดิมๆที่ผ่านเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ ก็เพราะตัวเราเองนั่นแหละ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ คิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ทั้งๆที่บางเรื่อง มันก็ผ่านไปแล้ว บางเรื่องก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มีแต่เราที่คิด คิดแล้วก็คิดไปเอง จนกลายเป็นความทุกข์ใจ ไร้หนทางแก้ปัญหา จริงๆแล้ว คนคิดน้อยหรือคนไม่ค่อยคิด มักมีโอกาสที่จะมีความสุขได้มากกว่า ผิดกับคนคิดมาก ที่มักจะมีทุกข์ สร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยความคิดไปเรื่อย ในทางพุทธศาสนา จึงสอนให้เราหัดลืมเสียบ้าง การลืม ทำให้ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจมากนัก เรื่องอะไรที่พ้นไปแล้วก็ให้พ้นไป อย่าไปเก็บเป็นอารมณ์ อย่าเอามาสร้างความว้าวุ่นในใจ เมื่อลืมได้ เลิกคิดได้ จิตใจก็จะสบาย ไม่เกิดปัญหา ไม่เกิดทุกข์ แต่คนเราส่วนใหญ่ กลับลืมกันไม่ค่อยเป็น เรียกว่า มีความยึดมั่นในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งนี่แหละ ที่เป็นความเดือดร้อนใจ และสร้างความทุกข์ให้กับเรา แท้จริงแล้ว แค่คิดให้สบายใจ ก็ไม่น่าจะเป็นทุกข์ คนเราต้องอยู่ด้วยความสุข อย่าอยู่ด้วยความทุกข์ เพราะทุกข์ของคนเราส่วนใหญ่ เกิดจากการคิดเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าไปคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ก็คืออะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วให้เลิกคิด ไม่ต้องคิด ให้ปรง จิตใจก็จะสบาย ทางที่ถูกควรคิดด้วยปัญญา คิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ตั้งอยู่ สิ่งนี้ดับไป ไม่มีอะไรคงทนถาวร มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จะมัวไปคิดให้กลุ้มใจอยู่ทำไม คนเราถ้ารู้จักปล่อย รู้จักวาง ก็จะมีความสุขสบายใจขึ้น สิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ ทำให้จิตใจสงบขึ้น ก็คือต้องคิดเป็น และหยุดคิดให้เป็น คิดเป็น คือคิดด้วยปัญญา หยุดคิดให้เป็น คือต้องรู้เวลาไหน ตอนไหน เรื่องไหน ไม่ควรเอามาคิดอีกแล้ว ถ้าเราคิดเป็น และหยุดคิดให้เป็น หนทางแห่งความสุข สงบ ก็อยู่ไม่ไกล อยากเปลี่ยนชีวิต ต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้ เพราะเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยน แต่ถ้าอยากให้ใจสงบ ก็แค่ต้องรู้จักคิดให้เป็น